สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้ยินดีเสนอ เทคนิคการผูกห่วงหูรูด ห่วงสายธนูสำหรับรัด ยึดกับวัตถุสิ่งของ หรือต้นไม้ เพื่อดึงเชือกรัดเชือกโยงเชือกนั่นเองครับ ซึ่งห่วงหูรูดสายธนูเนี่ยนะ เราสามารถทำได้ง่ายๆที่สำคัญ แก้ออกง่ายได้ด้วยครับ แล้วก็รูด แล้วมันไม่ไม่รัดแน่นเวลาแก้ออกก็ดึงออก แล้วก็กดเชือกออกมา นี่คือห่วงหูรูด สายธนู วิธีทำถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันเลยครับ เริ่มต้นจากการเตรียมเชือกนะที่จะผูกเนี่ยเป็นลักษณะคล้อง กับวัตถุสิ่งของที่เราต้องการจะผูกยึด นะครับหลังจากนั้นใช้เชือกวิ่งวิ่งบนเชือกหลักนี่คือเชือกหลัก แล้วสอดเข้าไปข้างล่าง ใน ห่วงเชือกหลัก ได้แบบนี้ หลังจากนั้น เราใช้เชือกวิ่งเนี่ย วิ่งไปยัง เชือกวิ่งฝั่งซ้าย นะวิ่งบน แล้วก็สอดไปข้างล่างหมุน ให้เป็นห่วงวงกลมแบบนี้ นะ ตรงนี้คือห่วงหูรูด เราสามารถปรับความ เล็กความใหญ่ได้ ต้องการเล็กเราก็ดึงเล็ก ต้องการแค่ไหนเราก็ปรับตามนี้ พอปรับได้ขนาดแล้ว เราก็วิ่งเชือกวิ่งลงไปข้างล่าง แล้วสอดกลับขึ้นมา ที่ห่วงวงกลม สอดลงไปข้างล่าง แล้วดึง เห็นไหมครับ ดึงให้แน่นเลยทีนี้ เราก็จะได้ห่วงหูรูดสายธนู ยึดกับวัตถุสิ่งของ หรือต้นไม้ยึดโยงเชือกได้อย่างมั่นคงปลอดภัย เห็นไหมครับ สองเส้น แก้ง่าย ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจกดติดตามกดแชร์ หรือคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ